สวัสดีครับ <coughs> โอ้ย เสียงแตกไปเลย <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีนะครับวันพฤหัสที่ 25 เมษายน 2567 นะครับถ้าทาง Channel YouTube ก็จะเป็นเช้าวันศุกร์นะครับวันสุดท้ายนะสุดสัปดาห์ละนะครับทำงานวันสุดท้ายกันก็ ใครที่ติดตามครูเอกนะครับก็มารับฟังการรีวิวตัวเลข4ตัวนะครับช่วงนี้ก็น่าจะยาวๆไปหลายปีเลยนะครับเพราะว่ามีคิวขอเข้ามา ตอนนี้ผมนั่งเรียงอยู่ก็น่าจะประมาณ17 เดือน 17 เดือนครับนี่ทำทีละวันนะ ก็คือก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยจนกว่าจะหมดการขอนะก็ทำทุกวันนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าสู่คลิปก็อธิบายเกริ่นๆก่อนนะครับวิธีการค้นหา เลขที่อยู่ในช่อง Channel YouTube ครูเอกเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยหาไม่ค่อยเจอเพราะไปเจอของคนอื่นบ้างหรือคงนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ คือถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยผมมองว่ามันหาง่าย มันอาจจะเจออยู่แล้วล่ะแต่ถ้าจะให้เจอจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดมาที่ช่องนะครับที่ช่องแล้วก็ค้นหาเงี้ยมันจะเจอ แต่ถ้าเกิดว่า กดมาที่ช่องแล้วยังไม่เจอถ้าเป็นเลขกลุ่ม2ตัวนี่เจออยู่แล้วแต่ถ้าเป็น3ตัวนะครับให้แนะนำว่าพิมพ์เลข3ตัวนั้นสลับกันไปมาอย่างเช่นเมื่อเช้านะครับมี ลูกเพจครับทักมาว่าหาไม่เจอนะครับ248 842หาไม่เจอผมก็เลยมองว่าให้เราลองพิมพ์842แล้วก็วรรคแล้วก็248หรือ4แล้วหรือ248แล้วเว้นวรรค842เว้นวรรคนะครับมันจะหาง่ายขึ้นเพราะว่า ระบบอัลกอริทึมอ่ะคือมันจะน้อยลงพอมันน้อยลงมันจะขึ้นเพจ ขึ้นช่องได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้วิธีการหานะครับ ก็ฝากแนะนำกันถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องครูเอกนะครับครูเอกก็ไม่ได้อะไรนอกจากชั่วโมงการดูของ <laughs> ลูกเพจลูกช่องลูกนั่นนะครับ <laughs> กราบขออภัยถ้าเกิดว่ามีความไม่สะดวกอันใดนะครับโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจ เพราะเป็นเลขกลุ่มที่ใครเห็นนี่ก็ถอยแบบถอยสุดอะ ถ้าเข้าเกียร์ถอยอะเจอแล้วต้องเข้าเกียร์ถอยอะแต่ผมเชื่อว่าคนที่ขอมาทางช่องหรือทางเพจเนี่ย เขาก็ต้องมี มีข้อเอะใจ ซึ่งตรงเนี้ยครูเอกสอนลูกศิษย์หลายคนนะครับว่า เลขมันมี2ด้าน เลขมันมี2ด้าน เราไปเจอเลขแปลกๆที่มันไม่ได้อยู่ตามกระแสแต่ทำไมชีวิตเขาดี ชีวิตเขาต้องนู่นนี่นั่นอ่ะ คือ <coughs> ชีวิตเขาแบบมันก็ไม่ได้เลวร้ายมากอะไรพวกเนี้ย อันนี้ผมก็คุยกันทั้งในลูกเพจแล้วก็ คนที่มาปรึกษาหลายคนนะครับว่าบางทีเนี่ยเลขนั้นน่ะ ชีวิตเขาอ่ะมันเป็นแบบนั้น แล้วก็เขาต้องสู้แบบนั้น วิธีการมันก็เลยไปแบบนั้น มันก็เลยเหมือนเป็นช่องให้เขาต้องทำแบบนั้น ซึ่งเลขวันนี้นะครับก็คือ 3127 3127 นะครับ คือวันนี้จะมาไขกันว่า ถ้าทางดีมันไปยังไง ถ้าทางไม่ดีมันจะไปขนาดไหนอะไรเงี้ย คือทางไม่ดีเนี่ยผมมองว่า ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละมันเละเทะตั้งแต่เลขคู่แล้วนะครับ แต่พอถ้าเป็นทางบวกมันจะบวกได้ยังไง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับ 3127 นะครับ คุยตั้งชื่อว่า ทำดังหวังให้ได้นะครับ โอเค นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราพูดถึงเลขกลุ่มนี้นะครับ ประกอบไปด้วยเลขคู่ 3 คู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเลขคู่ 3113 ครับ 1221 แล้วก็ 2772 โอ้โห หนักหน่วง 3 คู่นี้หนักหน่วงแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะชมเลขกลุ่ม 3 ตัวนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูดังที่แนะนำไว้ เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือกลุ่มเลข 213 312 แล้วก็ 127721 นะครับ ทำไว้หมดคุยทำไว้หมดแล้วนะครับ สามารถกลับไปชมกันได้นะครับอ่ะมาดู 3127 ทำดังหวังให้ได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ พอพูดถึงการทำดังหวังอะความหวังความคิดก็คือ 4 ตัวท้าย ขอพูด 4 ตัวท้ายก่อนนะครับ 3127 ลงท้ายเลข 7 เป็นเลขที่น่าจะหนักที่สุด แต่มันมีอีกเลขนึงที่หนักที่สุด แต่ว่ามันเป็นเลขที่ไม่แน่นอนคือเลข0แหละอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ข้ามไปเลข0เราไม่มอง แต่ถ้าจะมองจริงๆก็เดี๋ยวให้มันมีก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ หนักที่สุดในบรรดาทุกเลขในเรื่องของแนวคิดและการตัดสินใจ ก็คือเลข7นะครับ ตั้งแต่1ถึง9นะ ก็คือเขาจะเป็นคนที่คิดอะไร ตั้งหวังอะไรอ่ะ มักจะไม่ค่อยแบบปล่อยผ่านเขาจะเก็บมันมาเก็บรายละเอียดเยอะๆนะครับ เป็นคนที่เปิดกว้างในทุกเรื่องนะครับ แล้วก็มีความที่จะ พอเก็บรายละเอียดต่างๆมันต้องอาศัยความอดทนนะเขาเลยเป็นคนที่มีความอดทนสูงที่สุด คือเป็นคนที่เพราะเก็บรายละเอียดต้องเยอะไงมันก็เลยจะมีความอดทนสูง แล้วก็มักเป็นคน ถ้าพูดถึงให้เรานึกถึงเลเวลของการของเลข5สมมติเลข5เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบชอบฉุกคิดระแวดระวัง อันเนี้ยออกเลข7นี่ออกแนวแบบหวาดระแวงเลย ว่าเฮ้ยมันจะต้องคือมันออกแนวเขี้ยวแบบเฮ้ย เรื่องนี้มันยังไงนะมันต้อง ไหนเอารายละเอียดมาดูสิจะเป็นประมาณนั้น จะหนักข้อไปกว่าเลข5นะครับเลข7ท้ายนะ จนบางครั้งมันทำให้เกิดผลด้านด้อยก็คือเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากบางคืนอาจถึงเรื่องขั้นของความเก็บกด นะครับ แต่ข้อดีนะข้อดีผมให้มองข้อดีของเลข7นอกจากจะเป็นคนอดทนอะไรพวกนี้ คือเขาเป็นคนที่ เวลาที่ทำนอกจากความละเอียดแล้วก็อดทนเนี่ยมันก็จะมีความของเขาเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนน่ะ จะช้า เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนช้านะแต่ พอมันร้อนแล้วเนี่ย มันจะยาว <laughs> คือถ้ายังไม่ร้อนเนี่ยดี สมมติว่าคุณมีคนเลข7ท้ายนะ สมมติเราคุณมีเพื่อนเป็นคนเลข7ท้าย คุณพูดอะไรก็ตาม ซึ่งคุณต้องแอบสังเกตเขาตลอดว่าเขายังนิ่งอยู่ไหมยังนู่นนี่นั่นอยู่ไหมหรือบางทีนิ่งเนี่ย แล้วคุณต้องมองตัวเองนะว่าเฮ้ย ฉันพูดแบบเนี้ยซ้ำไปนานหรือยัง ฉันเคยพูดแบบนี้กับเขาบ่อยๆบางทีเขาจะเก็บ memory แล้วเกิดว่าวันหนึ่ง ถ้าเขาจะระเบิดออกมาเนี่ย มันก็ไม่แปลก นึกออกใช่ไหมเพราะเราต้องสังเกตตัวเองว่าเราพูดซ้ำจนแบบ บางทีเราก็หวังจะให้เขาแบบ ซึมซับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันบางคนมองว่าเลข7เนี่ยบางทีมาอาจจะมีเหตุซึมโรคซึมเศร้าอะไรแต่ผมว่าเลข7มันเป็นอีกโลกนึง <laughs> นึกออกใช่ไหมคือมันเป็นอีกโลกนึงคือเป็นโลกที่แบบ เมื่อไหร่ที่ปลดปล่อยออกมามันจะรุนแรงอ่ะมันจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าการบ้าระเบิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนจะ control ไม่ได้เมื่อไหร่ที่คุณมีเจ็ดท้ายแล้วคุณ control ไม่ได้เนี่ยอันนี้มันจะอยู่ยาก แต่ถ้าคุณ control ได้นะครับ ถ้าคุณ control มันได้ คือมันจะเด่นมาก มันจะเด่นมากๆก็คืออดทนก็ได้คิดก็ละเอียดนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ก็คือมันแล้วแต่คนชอบไง บางคนนี่เจ็ดท้ายแย่เจ็ดท้ายแบบโอ้ยหนักก็คืออาการที่ผมเล่าไปนั่นแหละ คือถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะโอเคไหมก็ ปล่อยผ่านเราก็ไปมองอะไรอื่นแต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยงานเนี่ยมันต้องละเอียดนะมันต้องตั้งใจนะวางแผนดีๆนะคิดดีๆนะ แล้วก็งานที่เราทำเนี่ยแล้วก็หรือว่าเรื่องของครอบครัวต่างๆอะไรพวกนี้มันมีแบบนี้อยู่นะ เราต้องทำอย่างนี้ให้ได้นะครับเราต้องดูแลให้ได้อะไรเงี้ยก็คือคนที่มีเลข7สิ่งที่คุณต้องมีสติ ง่าย ไม่ยากเพราะคุณโฟกัสตลอดเวลาแต่ถ้า เรื่องอื่นอ่ะเช่นการผ่อนคลาย การรู้จักปล่อยวาง อันนี้ต้องเพิ่มเข้าไปในตัวคุณเอง คุณต้องพักผ่อนหาเวลาพักผ่อนถ้าคุณเป็นคนมีรูทีนนะเลข7เป็นคนมีรูทีนอยู่แล้วมีกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว คุณต้องหาเวลาสักวันหนึ่งหรือระหว่างวัน หาช่วงพัก ช่วง กินกาแฟ ฟังเพลงดูหนังอะไรพวกนี้คุณต้องหาช่วงเนี้ยไปพักคือจัดรูทีนตัวเองให้มีการพักเพื่อให้ไอ้ระบบในหัวมันผ่อนคลายนี่คือ7ท้ายนะครับอันนี้ต้อง ช่วยขอให้เสริมละกันถ้าเกิดต้องการใช้หรืออยากจะใช้นะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข2จากคนที่คิดเยอะละเอียดเยอะๆนะครับ แล้วก็ชอบทำมันอย่างเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมา แนวทางคือไปเรื่อยๆคราวนี้มันก็เลยอาจจะออกแนวเครียดแล้วก็จริงจังมาก อันนี้ข้อด้อยแต่ข้อดีคือรายละเอียดมันเป๊ะมาก ทุกอย่างที่อยู่ในหัวมันจะแบบ มันจะค่อยๆแบบเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้เขาลำดับได้ ผมว่า27เนี่ยมัน56 59อะไรพวกนี้ผมก็ยืนกลุ่มเดียวกันน่ะแต่แค่เขาไม่ได้โดนอวยในเรื่องของรายละเอียดแค่นั้นเองแต่ถามว่าสำหรับผมมุมมองก็รายละเอียดเยอะนะ27เนี่ยรายละเอียดเยอะ มันถึงมีบางไม่ใช่ว่าบางหลายสำนักเลยแหละถือว่าหลายตำรายังเขียนว่าเลข27เนี่ยเป็นเลขที่มีความสามารถสูง วิเคราะห์สถานการณ์ดีพลิกแพลงได้เก่งเพราะรายละเอียดมันเยอะมันอยู่ในหัวมันนะ นึกออกใช่ไหม คือพอรายละเอียดมันเยอะปุ๊บไม่ว่าเหมือนกับแค่ว่าคุณจะเจออะไรคุณก็พลิกได้หมดอ่ะ คือเหมือนคุณจะดึงอะไรเข้ามาค่อยๆใช้ค่อยๆปรับค่อยๆแก้แต่ ข้อด้อยของ27คือเขาใช้เวลาใน การปรับมานานแต่ปรับได้นะปรับนะพลิกแพลงได้แต่ใช้เวลาในการแบบปรับมานานหน่อย แต่ปรับได้ปรับให้มันเข้าเตะเข้าประตูตัวเองเก่งเหมือนกัน27เนี่ย <laughs> นะครับ นี่คือ27ท้ายนะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1อันนี้ทีเด็ดเลยก็คือเขาเนี่ยพอเป็นแบบนี้นะเขาจะเป็นแบบนี้ไปตลอด เมื่อไหร่ที่อะไรที่มันหลุดออกนอกเฟรม เขาจะดึงกลับมา คือมันเหมือนคุณนึกภาพ รถไฟออกไหมรถไฟมันจะไม่วิ่งถ้ามันไม่อยู่ในรางถูกไหมมันจะทำไงก็ได้อยู่ในรางต้องอยู่ในรางเท่านั้น ต่อให้คุณไปดึงอะไรไม่ไป ดึงเหมือนโดนแม่เหล็กดูดอ่ะ เป็นคนประมาณนั้นอ่ะ127อ่ะ คือเหมือนคนดึงนี่เธอมาฟังทางนี้หน่อยเธออย่างนี้หน่อยปุ๊บ ไม่เอาถ้ารู้สึกว่า ไอเดียเนี่ยของฉันฉันจะอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงยากหัวแข็งมาก มีความชัดเจนมาก ในตัวเองนะแต่นะครับเมื่อไหร่ที่เขาอ่ะปรับแนวคิดในหัวเขาเองว่าฉันเลิกทำแหละฉันไม่ทำแบบนี้ โอเคไม่เอาแล้ว ต้องเปลี่ยนเลยนะ <laughs> โอ้เดาทางยากมากตอนเราคนเลยนี่คือเปลี่ยนทันทีทันใดจนแบบเอ้ย มันยากหน่อยอ่ะมันยากที่จะเข้าใจแต่เรารู้ว่าคนเนี้ยถ้าเกิดมันจะทำอะไรหรือมันจะเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวมันจะทำของมันเอง นึกออกใช่ไหมนะเป็นคนประมาณเนี้ย ดูแบบ จิตจิตหน่อยนะแต่คือแนวทางก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมันต้องได้แบบที่เขาหวังอ่ะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายอันเนี้ยผมว่าก็เป็นจุดที่ทำให้กลุ่มนี้ดูน่าสนใจคือพื้นฐานเป็นเลข3ไอ้สิ่งที่เขาหวังสิ่งที่เขาตั้งใจนะมันต้องทำอย่างนั้นทุกอย่างทุกประการทุกกระเบียดนิ้ว แล้วเขาจะแบบลงมือทำตลอด ไม่ต้องมีใครช่วยกันแหละทำเองเหนื่อยครับเหนื่อยมากด้านดอยนี้เหนื่อยหนักทำงานแบบตลอดเวลาลุยตลอดทำตลอดทำอย่างที่ตัวเองตั้งหวังไว้ตลอด แต่ถ้าเรามองกลับกันในมุมดีนะ ก็คือเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เขาต้องการสูงมาก เพราะนั้นไม่พลาดที่จะทำตามฝันตัวเอง ถึงแม้ว่าแนวทางที่เป็นฝันนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไงแต่โฟกัสก็ยังอยู่ที่ฝันนั้นแต่ว่าก็เปลี่ยนไป แต่เขาจะไม่เปลี่ยนตามใครเขาจะเปลี่ยนตามใจเขาเอง <laughs> ก็มองในมุมดีครับก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งต่างๆให้ตัวเอง ดีอ่ะ ก็จะทำอย่างเงี้ยไม่ยอมจะทำคือไม่ยอมใครทั้งนั้นจะทำประมาณนี้นะครับมันถึงทำให้ บางคนเราเห็นเอ๊ะเลขขนาดนี้ ชีวิตเจออะไรหนักขนาดนี้ทำได้ยังไงอะไรเงี้ยคือเขาต่างจากคนอื่นอ่ะ เขามุ่งมั่นตั้งใจสูงอ่ะ แล้วก็ตั้งใจในแนวของตัวเองด้วยไม่เอาใครทั้งนั้นอ่ะ นั่นแหละ มันอาจจะอย่างนั้นก็ได้หรืออย่างที่ผมบอกเขาอาจจะมีวิธีการที่ผมมองว่าเขา สามารถ มีรูทีนที่ทำให้เขาผ่อนคลายได้อย่างเช่นการพักผ่อนงานเขาก็ตั้งกฎของเขาเอง ให้เราเข้าใจตรงนี้แต่ถ้าถามว่าคนทั่วไปไปทำแบบนี้โอ้ก็เหนื่อยครับใครมันจะไปมุ่งมั่นอะไรขนาดนั้นแล้วก็แบบจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหนื่อยตายเลยนะคือถ้าเราไม่ชอบเราก็ข้ามไปเหนื่อยจริงๆนะเหนื่อยจริงๆแต่ถ้าถามว่าเขาสำเร็จได้ไงและเขามีความสุขก็เพราะเขาเป็นคนแบบนั้นนะครับประมาณนั้นอ่ะโอเค นี่คือ3127ใน4ตัวท้ายส่วนด้านหน้าครับ เป็นคนค่อนข้างจะหน้าตึงๆนะ หน้าตึงๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา พูดน้อยมากแต่มันมีข้อดีในบุคคลที่คือเขาแต่งตัวดีมากสะอาดสะอ้านแบบเนียบสุดๆ เหมือนออกมาจากเขาเรียกว่าอะไรแบบแพทเทิร์นเดียวกันอะ <laughs> คุณเคยเห็นคนที่ใส่ชุดเดียวกันนะแล้วเรียงวุบในตู้มีเหมือนกันทุกชุดอะประมาณนั้นเลย แล้วแต่งตัวสะอาดมากนี่คือข้อดีนะแต่อย่างอื่นคือดูตึงๆเงียบๆไม่ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยเข้าถึงคนยกเว้นกรณีที่เรารู้จักเขาจริงๆแล้วเขาแบบเปิดใจให้ใครจริงๆเขาจะเป็นคนที่ คุยด้วยเฉพาะกับคนที่เขาสนิท เป็นคนที่ค่อนข้างอันเนี้ยแต่ถามว่าเลขกั้นเสน่ห์ของแท้ไหมอันนี้ของแท้อันนี้ของแท้อันนี้ผมไม่เถียงกับใครเลยอันนี้ของแท้ แต่แค่มันอาจจะมีเสน่ห์ในเชิงของการแต่งกายแค่นั้นเองที่แบบ มันสะอาดอ่ะเขาเป็นคนสะอาดอ่ะประมาณนั้นอ่ะสะอาดมากสะอาดแบบเป๊ะเลยทุกอย่างต้องนั้นมาก ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะ มันก็อาจจะไปเครียดยันการแต่งกายด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบเชิงแฟชั่นนะคือถ้าเขาแต่งเขาจะแต่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆแต่เราแต่งตัวสะอาดดีนะครับอันนี้คือด้านใน นะครับเรื่องต่อไป เรื่องของการเงิน เอาของความรักก่อนการเงินเนี่ยสงสัยคนหลายคนตามอยู่นะครับ เอาความรักแล้วกันความรักต้องทุกกระเบียดนิ้ว มันเหนื่อยเพราะมันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าได้ก็ดี คือถ้าได้ใน step ของเขาก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้นี่คือแบบไม่แต่งก็ได้ ไม่เอาก็ได้เลิกเลยก็ได้ <laughs> นึกออกไหมพอคบไปแล้วแบบไม่ใช่เลิกเลย มันก็เลยมีเหตุให้แบบ เพราะความตั้งหวังในใจมันสูงถ้าเกิดไปเจอใครคบใครที่มันไม่โอเคเขาก็ไม่เอาดีกว่าอะไร โอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเพราะว่ามักจะแบบเอาตัวเองก่อนเงี้ย ก็อาจเป็นไปได้ อาจเป็นไปได้สูงนะครับอันนี้ความรักผมเลยบอกว่าไม่ค่อยเด่น เพราะในใจเรามันตั้งดังมันต้องได้ดังหวังไงมันต้องแบบเกิดมา born to be เกิดมาคู่กัน one in a million อ่ะก็ต้องเท่านั้น มันก็จะยากนิดนึงแต่ถ้าสำเร็จนะก็ผมให้ 1% ก็ one in a million อ่ะ ถ้า 1% ก็คือถ้ามันต้องเป๊ะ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 ผมมีกฎ10กฎเหล็ก10ข้อนี้ คนที่คู่เขาก็คือ10ข้อนี้เป๊ะตลอดอยู่อย่างนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่าไอ้ 1% ที่ได้เนี่ย เขาจะดูแลดีไหมโอ้โหคิดดูดิเหมือนคุณได้ของที่คุณปรารถนามาทั้งชีวิตอ่ะ มันก็ต้องดูแลนึกออกใช่ไหมโอ้โหแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมี คือโอกาสมันน้อยแต่ถ้ามันได้ก็ดีนะครับประมาณนี้นี่คือของเรื่องของความรักส่วนการเงิน ให้เรามองกลับกันนะ บางคนเห็นนะ1-3ก็จะได้โอ้โหหาแทบตาย1-2ก็โอ้แต่1-2นี่หาเงินเก่งนะมุ่งมั่นตั้งใจในการหาทรัพย์ส่วน27นี่ก็ตั้งใจ ถ้าเรื่องหาเนี่ยเต็ม10อ่ะผมให้9 9ถึงผมให้10เลย เรื่องหาในความตั้งใจเขานะ ไม่ยอมอ่ะนี่ก็ต้องได้เต็ม10แต่ เนื่องจากว่าจำนวนมันไม่ได้เยอะ ก็คือมันตั้งเป้าเท่าไหร่มันได้เท่านั้นมันไม่ได้มีเพิ่มอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่คราวเนี้ย การบริหารจัดการเนี่ยคนเลขเนี้ย เขาเน้นแบบว่า ถ้าเกิดเจอสิ่งไหนที่ชอบหรืออยากจะทำอะไรอ่ะมันจะทำเลยไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในหัวมันจะมีเรื่องที่แบบต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆถ้าบริหารจัดการไม่ดีมันก็มีโอกาสที่จะพลิกไปในทางที่แบบ ย่ำแย่ได้ง่าย เพราะแบบสมมุติว่าคุณทำธุรกิจอย่างหนึ่งแล้วคุณติดนิสัยในการใช้จ่าย ที่แบบเฮ้ยยังไงก็ต้องออกยังไงก็ต้องออกอันเนี้ยต้องตัดออกถ้าไม่ตัดออกนี่ มันก็จะใช้ไปโดยคิดว่าแบบ มันจะหมดไปโดยแบบการเป็นหนี้เป็นสินได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับตรงนี้นะ ปรับตรงเนี้ยเพราะการหาคุณเด่นอยู่แล้วปรับตรงนี้ว่าเอ้ย ฉันต้องเลิกใช้ไอ้การใช้จ่ายตรงนี้ให้ได้ ต้องเลิกตัดมันออกตัดเรื่องนี้ออก ถ้าบังคับได้นะโอเคมีโอกาสที่คุณจะพัฒนาการเงินที่คุณหาเก่งอยู่แล้วเนี่ยให้มันเป็นเรื่องเชิงบวกได้ แต่ถ้าบังคับไม่ได้ตัดเรื่องปัญหาในการใช้จ่ายตัวเองไม่ได้ต้องไปโฟกัสจุดนี้ให้ได้แล้วก็ตัดมันออก ถ้าไม่ได้นะแย่ <laughs> เนี่ยคือมุมมองของการเงิน มันจะมีเรื่องบางเรื่องอันนี้ผมบอกไม่ได้ทุกคนเพราะว่าแต่ละคนจะมีปัญหาทางการใช้จ่ายของตัวเองต่างกัน เรามานึกดู เรามานึกดูนะครับ ตัดตรงนั้นออกแค่จุดเดียวแหละ แค่จุดคิดว่ามันทำให้คุณต้องจ่าย เพราะคุณจะเป็นคนที่ถ้าจ่ายแล้วถ้าชอบจะจ่ายตรงไหนจะจ่ายแบบจริงจังไปเรื่อยๆแล้วไปเรื่อยๆด้วยนะ มันก็จะกลายเป็นแบบ จุดที่ทำให้คุณการเงินของคุณติดลบไง เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มเลขนี้นะ ถ้าจะให้เป็นเชิงบวกต้องตัดจุดอ่อน ของตัวเองออก ครับผม อ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกัน ที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube นะครับใครที่ขอมาทางช่อง YouTube หรือเพจนะครับที่ไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนนะก็อย่าเพิ่งน้อยใจคุยทำเรื่อยๆคุยไม่เคยทิ้ง เลขที่ขอไว้คุยจดไว้หมดลำดับไว้ทุกคนไม่มีใครก่อนหน้าก่อนหลังสำหรับคนที่อยู่ในเพจหรือ YouTube ยกเว้นชั้นเรียนนะ ชั้นเรียนเนี่ยคุยก็จะให้อภิสิทธิ์หน่อยนะครับก็จะแบบ เอาแทรกได้ไม่เป็นไรยังไงเราก็เป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์กันนะก็ทำให้ก่อนอภิสิทธิ์ของนักเรียนนะครับ ส่วนถ้าเป็นในช่อง YouTube ก็ยังคุยก็ยังจดไว้ให้อย่างเลขอย่างวันนี้ก็ไม่ใช่เลขที่อยู่ในกระแสแต่คุยก็ทำให้นั่นคือขอกันมาแล้ว กลุ่มนี้น่าจะขอมัน 8-9 เดือนแล้ว แต่คุยก็ไม่ทิ้งไงคุยก็มาทำให้รีวิวให้เหมือนเดิมเพราะนั้น ไม่ต้องแบบ เสียกำลังใจนะครับขอกันเข้ามาได้นะครับคุยทำให้หมดแน่นอนนะครับโอเคสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ